สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวดูน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้นอยู่ที่บ้านตะโงกนะครับตำบลเมืองแก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคน ทุกคนดูนะครับสวยมากเลย นี่นะครับเป็นน้ำล้วนๆเลยนะครับทุกคน หลังจาก เอาวัชพืชออกจากน้ำนะครับ เอาสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ เอาออกจากน้ำ นั้นก็จะสวยงามมากนะครับ ไม่มีวัชพืชหลงเหลือไม่มี เป็นฝายน้ำล้นนะครับ พอน้ำมันมาเยอะๆนะครับ มันก็ล้นลงนะครับ ลงไปที่ต่ำนะครับ เป็นรูปตัววีสวยมากนะครับ ทุกคน อยู่ที่บ้านตะโงกนะครับตำบล ไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นขึ้นกับตำบลเมืองแกหรือว่าตำบลสนามชัยนะครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทุกคน ใครอยากจะดูอยากจะชมมาดูได้นะครับ น้ำล้นสวยมากครับทุกคน น่าจะปีนี้น่าจะได้ดูแค่นี้แหละครับ น้ำมาแค่นี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ เข้าหน้าหนาวแล้วมั้งครับ มันออกวิววิวหนาวหนาวๆมาแล้ว ดูเมฆท้องฟ้าสูงเลยนะครับทุกคน ใครอยากจะดูอยากจะชมก็มาดูได้นะครับ อยู่ที่หลังวัด ตะโงกนะครับ ทางไประหว่างวัดบ้านตะโงกไปบ้าน ตันลีงตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคน น้ำล้นสวยมากเหมาะกับการทำคลิปเซลฟี่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ลงคลิปเรียว หรือจะลง TikTok ก็ได้นะครับทุกคน ปีนี้คงจะได้ดูแค่นี้แหละครับฤดูฝนจะหมดแล้ว จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ใครที่ไม่มีคอนเทนต์จะทำนะครับ ลองมาที่นี่ดูนะครับทุกคนทำคอนเทนต์ ลง TikTok ทำคลิปเรียวหรือจะลง YouTube นะครับ ขอเชิญเลยนะครับทุกคน น้ำล้นกำลังสวยมากเลยนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมเป็นกำลังใจกด Subscribe กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ